ในป่าเวทมนต์ยามพลบค่ำที่เต็มไปด้วยพืชเรืองแสงและหิ่งห้อยระยิบระยับ Zera เด็กปีศาจสาวขี้เล่นในชุดนอนลายหัวกะโหลกกำลังนั่งวาดรูปเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ขณะที่ Ash ลูกแมวปีศาจตัวน้อยวิ่งไล่จับหิ่งห้อยอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นทั้งสองก็พบไข่ประหลาดที่เรืองแสงอยู่ระหว่างรากไม้ ไข่ใบนั้นเริ่มแตกออกเผยให้เห็นลูกมังกรน้อยหน้าตาน่ารัก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อ Ash เกิดการแปลงร่างกลายเป็นครึ่งแมวครึ่งมังกร Zera จึงตัดสินใจพาทั้งสองออกตามหาคำตอบจากต้นไม้วิญญาณผู้เฒ่า และผู้เฒ่าได้บอกว่า พวกเขาต้องตามหาผลึกนิรมิตจุติสุดยอดมหัศจรรย์พันลึกพิลึกกึกกือในถ้ำลาวาที่เต็มไปด้วยอันตรายอันยิ่งใหญ่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่จึงเริ่มต้นขึ้น ระหว่างทางพวกเขาต้องข้ามแม่น้ำลาวาที่ร้อนระอุรุนแรง และเผชิญหน้ากับหมูยักษ์ผู้พิทักษ์ผลึกนิรมิตจุติสุดยอดมหัศจรรย์พันลึกพิลึกกึกกือ ด้วยความกล้าหาญของ Ash ที่สื่อสารกับหมูยักษ์ได้พวกเขาจึงได้ผลึกนิรมิตจุติสุดยอดมหัศจรรย์พันลึกพิลึกกึกกือมาครอบครอง และสามารถช่วยให้ Ash กลับมาเป็นเหมือนเดิม ในที่สุดทั้งสามก็ได้พักผ่อนอย่างสบายใจและได้เดินทางกลับบ้านกันเสียที ก่อนจะพบว่า ยังมีไข่อีกใบรอพวกเขาอยู่ที่หน้าบ้าน ใครกันนะที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด และคอยจับตาดูพวกเขาอยู่